สามสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงดูสวยเกินหน้าตาที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าผู้หญิงทุกคนน่ะถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่สวยก็จะขาดความมั่นใจ ไม่กล้าที่จะโชว์ความสามารถของตัวเอง ไม่กล้าที่จะโชว์ของดีที่มีอยู่ตัวเองนะคะ วันนี้เนี่ยคุณจะหมดปัญหาเหล่านี้ไปเลย ถ้าคุณนำสามข้อที่ครูให้ในวันนี้ไปฝึกพัฒนาใช้ คุณจะเป็นผู้หญิงที่สวยขึ้นมาได้แบบไม่ต้องแคร์หน้าตา ข้อแรกบุคลิกภาพค่ะคุณจะต้องให้ความสำคัญกับบุคลิกภาพของคุณ คุณจะต้องรู้ว่าจุดเด่นของคุณคืออะไร จุดด้อยของคุณคืออะไร เพื่อที่นำจุดเด่นมากลบจุดด้อยของตัวคุณ วันนี้คุณลองส่องกระจกดูนะคะ คุณไม่สวย คุณแต่งหน้าเพิ่มขึ้นได้ไหม คุณดูหุ่นไม่ดี คุณไปลดน้ำหนักไหม คุณสามารถใส่เสื้อผ้าที่มันพรางหุ่นของคุณ ทำให้หุ่นของคุณดูดีขึ้นมาได้ไหม และนอกจากนั้นเนี่ยมันยังรวมถึงบุคลิกภาพในการเยื้องย่างของคุณ ในการ movement ร่างกายของคุณนะคะ การยืน การเดิน การนั่ง การพูด การสนทนากับคู่สนทนา สิ่งตรงนี้คือสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญ เพราะบุคลิกภาพเป็นสิ่งแรกที่คนพบเจอคุณจะตัดสินใจว่าคุณเป็นคนแบบไหน ข้อที่สอง เป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดีค่ะ ผู้หญิงที่มีจิตใจดีจะเข้าใจ คนอื่น จะให้ความเอื้ออาทรกับคนอื่น และสิ่งตรงนี้ค่ะ ทุกคนล้วนต้องการคนที่มีจิตใจดี เพราะคนที่มีจิตใจดีจะเข้าใจ ปัญหาของคนอื่น โดยที่ไม่ตัดสินคนอื่นด้วยความคิดของตัวเอง อันนี้คือผู้หญิงที่มีจิตใจดีนะคะ และผู้ชายก็ปรารถนามากๆเลย ข้อที่สาม ข้อนี้สำคัญมากๆ นั่นก็คือความฉลาด ผู้หญิงทุกคนจะต้องมีความฉลาด ความฉลาดได้มาจากการที่คุณจะต้องเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้ เติมความรู้ให้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ แล้วเมื่อคุณมีความรู้อะค่ะ เวลาที่คุณพูด เวลาที่คุณสื่อสาร คนที่เขาคุยกับคุณนะคะ เขาจะรู้ว่าคุณฉลาดมากน้อยแบบไหน ก็ด้วยคำพูดของคุณ รวมถึงวิธีการแก้ปัญหา วิธีการจัดการสถานการณ์ต่างๆ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้มากๆนะคะ มันจะทำให้คุณสามารถที่จะตัดสินใจแก้ไขสถานการณ์ปัญหาต่างๆ ในชีวิตได้อย่างดี สิ่งที่จะฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความฉลาดทางอารมณ์ ผู้หญิงที่จะดูสวยและดู เลอค่าดูแพงมากๆ ก็คือผู้หญิงที่มีความฉลาดทางอารมณ์ ผู้หญิงที่มีความฉลาดทางอารมณ์จะสามารถรับมือกับสถานการณ์ดราม่าได้อย่างดีเยี่ยม และที่สำคัญเธอจะไม่เป็นผู้หญิงที่ดราม่าไม่ toxic ก็อยากจะบอกอีกว่าข้อนี้ก็คือผู้ชายปรารถนาและใฝ่หาเช่นกันนะคะ ลองนำไปฝึกใช้ดูนะคะ สวยขึ้น พันเปอร์เซ็นต์